คนข้ามเพศมีโอกาสเป็นโรคซึมเศร้าและโรควิตกกังวลสูง จริงหรอ พบกับ BDMS Health Me Please รายการที่จะทำให้เราสุขภาพดีไปด้วยกัน ทุกวันนี้สังคมเปิดกว้างสำหรับความหลากหลายทางเพศแล้วนะคะ แต่ว่ากว่าที่กลุ่มคนข้ามเพศเขาจะผ่านจุดนั้นมาได้ ก็ต้องรับแรงกดดันมากมาย กว่าจะเป็นที่ยอมรับ เรื่องก็เลยอยู่ตรงนี้ ตรงที่มีข้อมูลบอกต่อกันว่าในกลุ่มคนข้ามเพศ มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคซึมเศร้า และโรควิตกกังวลสูง เรื่องนี้จะจริงไหม เอาเป็นว่าเรารีบออกไปไขให้กระจ่างเพื่อให้เราสุขภาพดีไปด้วยกันกับ BDMS Health Me Please รีบไปกันเลยค่ะ
ในบุคคลทั่วๆไปนะครับต้องเรียนอย่างนี้ก่อนว่าคนทั่วๆไปมีความเสี่ยงที่จะมีปัญหาสุขภาพจิตได้ประมาณ 20% หรือกล่าวง่ายๆก็คือประมาณ 1 ใน 5 ของประชากรทั้งหมดครับมีความเสี่ยงที่จะมีปัญหาสุขภาพจิตได้ ทีนี้ถ้าเกิดเรามาโฟกัสในกลุ่มของ LGBT community หรือกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยเราจะพบว่ามีความเสี่ยงสูงขึ้นประมาณสัก 40 เกือบ 50% ง่ายๆก็คือประมาณ 1 ใน 2 มีความเสี่ยงที่จะมีปัญหาสุขภาพจิตได้นะครับ ทีนี้ปัจจัยอะไรบ้างที่เป็นสาเหตุที่ทำให้คนคนหนึ่งสามารถที่จะมีปัญหาสุขภาพจิตได้สูงขึ้น คงจะเป็นเรื่องของแรงกดดันของสังคมครับที่มักจะกะเกณฑ์ให้ LGBT community เนี่ยอยากจะต้องเป็นอย่างนั้น จะต้องเป็นอย่างนี้ จะต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ไอ้สิ่งต่างๆ เหล่านี้มันทำให้ปัญหาสุขภาพจิตเกิดขึ้นได้ นี่ไม่นับรวมถึงเรื่องของ discrimination การเหยียดต่างๆ หรือว่าการคุกคามหรือ harassment ต่างๆ ด้วยนะครับการสังเกตเนี่ยครับก็คงไม่ได้แตกต่างกับคนอื่นๆนะครับบางครั้งอาจจะต้องมองย้อนตัวเองนิดนึงหรืออาจจะต้องเตือนคนที่สนิทกันนิดนึงว่าเริ่มรู้สึกว่าเราไม่เป็นตัวของตัวเองหรือเปล่า ยกตัวอย่างเช่นเดิมทีเดียวเป็นคนที่สนุกสนานร่าเริง ก็เริ่มที่จะไม่ค่อยร่าเริง ไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงทำงานไม่มีสมาธิ กินไม่ได้นอนไม่หลับ สิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ครับอาจจะเป็นสัญญาณเริ่มต้นของการมีปัญหาสุขภาพจิตได้เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นในคนข้ามเพศมีโอกาสสูงที่จะเป็นโรคซึมเศร้าและโรควิตกกังวลจึงเป็นเรื่อง จริงค่ะ และคุณหมอบอกนะคะว่าถ้าหากพบว่าสภาพร่างกายสภาพจิตใจ เริ่มมีปัญหา อันดับแรกเลยพยายามทำความเข้าใจกับตัวเอง แล้วก็เปิดใจเข้ามาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญ อาจจะเป็นจิตแพทย์ หรือนักจิตวิทยา นักจิตบำบัดก็ได้ เพื่อจะได้รู้ถึงปัญหา แล้วก็แก้ปัญหาชีวิตกันได้ตรงจุดค่ะ ส่วนครั้งหน้าถ้าคุณมีเรื่องสงสัย เราจะรีบพาออกไปไขให้กระจ่างเพื่อให้เราสุขภาพดีไปด้วยกันกับ BDMS Health Me Please พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ